พามาเบิ่งเต็นท์โดมงานของผมตอนประกอบแล้วครับ จะเป็นลักษณะที่ครับ โครงสร้างครับ งานของผมจะเป็นงานแบบใส่สลักครับ ใส่สลักเสียบลงไปสิครับ แบบนี้ครับ จะบ่มีจุดใส่จ้อยหรือใส่น็อตครับ ตัวนี้ก็เป็นสลักเสียบลงครับ ด้านกลางคือกันครับ เป็นสลักไปเบิดครับ จะมีจุดใส่น็อตเพียงจุดเดียวครับ ตรงกลาง กลางโค้งนะครับ จะใส่น็อตเบอร์ 21 3 ตัวครับ เพราะว่าโดมค่อนข้างจะกว้างครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 13 เมตร พาไปเบิ่งด้านในครับ ด้านในพวกเหล็กพวกนี้ก็จะเป็นเสียบเหมือนเต็นท์วัดนะครับ เสียบด้านข้างจั่งซี้ครับ ด้านบนก็คล้ายๆ กันครับ ความกว้างแต่ละห้องจะอยู่ห้องละ 5 เมตรครับ สามารถต่อยาวได้ ความยาวที่เราต้องการได้ครับ